สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับเราอาจารย์ตุ้ยวิทย์อาร์ต อี พี ที่ ห้าสิบห้า นะครับ วันนี้ก็
ครับ
จะพาขึ้นไปทางเหนือของประเทศนอร์เวย์ฮะ ไป เป็นพิพิธภัณฑ์หนึ่งนะฮะ ที่อยู่ที่เมือง ทรุมเซอร์นะครับ แต่คนไทยจะชอบเรียกว่าทอมโซ ก็อย่างที่บอกครับว่าสำเนียงการพูดของแต่ละชาติก็สำเนียงแตกต่างไป เราถือว่าไม่ผิดนะฮะ การเรียกชื่อมันสำเนียงไม่เหมือนกันก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติ เพราะในยุโรปยังมีภาษาที่ใช้กันเป็นสิบภาษาครับ
ครับ ครับผม
ก็ที่นี่เป็นมิวเซียมหนึ่งนะฮะที่
ก็ ครับ
จัดแสดงนะฮะเป็นของสำหรับศิลปินที่เขาสนับสนุน พวก ชาวซามินะฮะซึ่งเป็นแบบ คนทางภาคเหนือนะฮะของทางแถบ
อืม
สแกนดิเนเวียนะฮะ
ครับ
และจริงๆก็ใครที่มี ชอบงานศิลปะหรือผลงานทางศิลปะนะฮะไม่ว่าจะเป็นนอกเหนือจากชาวซามิอะไรก็สามารถมาจัดแสดงที่นี่ได้เหมือนกันนะฮะอืมครับ
ก็คือหมุนเวียนเนาะสิ่งที่เราแสดงนี่ละให้ดูนี่ไปคุณไปเจออาจจะไม่ใช่คนนี้แล้วเนาะ
ครับ ใช่ใช่ฮะ
โอเค
แต่แต่ที่ช่วงที่ผมไปเนี่ยก็ถือว่าได้ไปเจอกับผลงานเอ่อของศิลปินท่านหนึ่งนะฮะเป็นสุภาพสตรีฮะชื่อว่า อินสกุลอุซซี่นะฮะ ซึ่งผมก็ไปติดตาม
อืม
ไอ จี เขามาเรียบร้อยแล้ว นะฮะจะถือว่าเป็นศิลปินชาวซามิฮะคนนี้นะ
อืม
ซึ่งชาวซามิก็เป็นชนเผ่าหนึ่งที่อยู่ทางแถบสแกนดิเนเวียเหนือไม่ใช่เฉพาะแค่นอร์เวย์นะฮะก็จะมีทั้งฟินแลนด์ทั้งสวีเดนเนี่ยพวกเนี้ยเขาก็จะเรียกเป็นแบบชนเผ่าของเขาว่าเป็นแบบชาวซามิ
โอเค
นะฮะ อ่า
โอเคแล้วเขาใช้อะไรฮะเนี่ย
ซึ่ง อะไรนะครับ
ใช้เทคนิคอะไรฮะ
เอ่ออันนี้เขาใช้ใช้เอ่อเป็นพวก charcoal ก็คือพวกถ่านในการเอ่อสเก็ตภาพอะไรพวกนี้นะครับซึ่งส่วนใหญ่เท่าที่เห็นเนี่ยจะเป็นภาพแบบ
อืม
ที่เขาเอาแบบ ธรรมชาติ กับสัตว์ท้องถิ่น แล้วก็ผู้คน
อืม
เอามาผสมผสานกลายมาเป็นเรื่องราวไงฮะอาจารย์
ผสมผสานเนาะโอเคใช่เออน่าสนใจใช่
เนี่ยฮะลองสังเกตเห็นไหมฮะเขาจะมีเอานกเข้ามาเกี่ยวข้องมีขนนกมีคน
คนแล้วก็จะอยู่กับธรรมชาติ
มีปีกมีอะไรต่างๆเขาจะแบบเออนำมา มีส่วนผสมกันอย่างเงี้ยฮะ
ใช่ใช่เออน่าสนใจเนาะอันนี้เป็นนกเลยเนาะ
ใช่ก็ถือว่าเป็นพวกแบบนกที่อาศัยอยู่ทางทางเหนืออะไรเงี้ยฮะอืม
แต่ว่า เออแล้ววาดได้ดีฮะวาดได้เนี๊ยบมากเลยเป็นเหมือน drawing นั่นแหละเนาะ
ครับ
เออเป็นเหมือน drawing นะแต่ก็เข้มก็เข้มสุดเลย
อืม
อืมสวยมากอืม
นะฮะ
นะครับ
เนี่ยเห็นไหมฮะเขาจะเอาเหมือนผู้คนท้องถิ่นมาแบบอ่าเป็น drawing มาเป็นแบบเอาส่วนผสมของ
นี่คนท้องถิ่นเนาะ
ครับอยากเอาปีกนกเอาลวดลายของแบบ ของความเป็นแบบคนชนเผ่าอะไรเงี้ยนำมาเป็นส่วนผสม นะฮะ นะฮะเนี่ยคือลักษณะของหน้าตาของผู้คนอย่างเงี้ยครับ
เออเออ
อ่ะโอเคเนี่ยมีขนนกเอยอะไรเอยอ่าใช่ครับ
อันนี้ปีกนกป่ะ
ขนนกแหละอืมเอามาเป็นส่วนประกอบ
เอามาจาก จัด composition เนี่ย
ครับ
นะครับ
เนี่ยมีเปลือกหอย
อันนี้ก็ชัดเจนหอยเนาะ
ครับ
อืม พี่ว่าอย่างนี้เขาเล่นกับเรื่องของลายของหอยแล้วก็ลายที่เขาวาดที่พื้นนึกออกไหม
ครับเขาชอบวัสดุธรรมชาตินะฮะอืม
อ่า อืมใช่มันมีมันคงจะต้องการโชว์ pattern ของมันว่า pattern ของไอ้ธรรมหอยที่ธรรมชาตินี่สวยเนาะ
อืม
อ่า
มีนกเพนกวิน
และอันนี้ก็จะเห็นว่าเขาก็ใช้
อืม
กราฟิก ใช้พื้นเดียวกับหอย
ครับ
แต่ทีนี้หอยเนี่ยมันเป็นลาย ส่วนไอ้นี่มันเป็นนกแล้วก็มีสองสี
ครับ
นึกออกไหม
อืม
เนาะ เออนะฮะ อันนี้ก็ โอ้อันนี้ก็ drawing สวยมากยิบเลยนะฮะยิบเลยอันนี้เหมือนกับเป็นภูเขาป่ะฮะภูเขาไหม
ฮะ อ่าก็คงเป็นเป็นภูเขาแข็งอืมใช่ครับ
หรือภูเขาน้ำแข็งอะไร ความ ด้านขวานะรู้สึกอย่างนั้นนะใช่ไหม
ครับ
ก็เป็นไอสิ่งที่เขาเห็นในธรรมชาติเนาะ
ใช่สิ่งที่เขาเห็นสิ่งที่เขารู้จักอะไรเงี้ยเขาก็นำมา
อืม
drawing ต่างๆอืม
อ่าก็คือรอบๆตัวนะธรรมชาติรอบๆตัวเขาอะนะครับ
ใช่ใช่
ก็ดีเป็น reflection แล้วก็เป็นเป็นสิ่งที่เขาถนัดที่สุดคือเรื่องนี้แล้วก็
ฮะ
เหมือนจะมีไอ้ installation ด้วยอันนี้คืออะไร
ก็คงเป็นพวกเนี่ยถ้าเท่าที่เห็นก็คงเอาวัสดุธรรมชาติพวกไม้พวกอะไรพวกเนี้ยนำมาเอ่อทำเป็นพวกปลาวาฬอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อืมอย่าง
ตัวนี้ตัวที่ตั้งนี่น่าจะเป็นปลาวาฬใช่ไหม
อย่างแท่งแท่งซ้ายมือปลาวาฬอืม
ดูเปล่า อ่าใช่
แล้วก็อย่างอื่นก็จะเป็นเหมือนแบบเอาวัสดุอะไรต่างมาตกแต่ง
อ่าอ่าอ่าและ แอน อ่าอ่าแต่เราไม่รู้ว่าเป็นตัวสัตว์อะไรเนาะตัวนี้เนาะ
เขาก็ไม่ได้อธิบายว่าคืออะไรอะไร
ไม่มั่นใจนะ
อืมครับ คือพวกวัสดุพวกนี้บางครั้งเขาก็ให้เราจินตนาการเนี่ยบางครั้งมันก็เป็นเรื่องของ
เออแต่แต่ตัวนี้ปลาวาฬนะเออก็เท่ดีปลาวาฬ
การการแบบ imagine ด้วยอะไรด้วยนะฮะ
ครับผม
เนี่ยพวกนี้ก็ใช้ไม้ใช้หินอ่าเป็นวัสดุ
อันนี้ ทำ โอเค แม้แต่ดูแล้วตะกี้พอพูดถึงปลาวาฬแล้วก็นึกถึงกระดูกปลาวาฬแต่ไม่รู้ใช่ไหม
<laughs> ผมมองว่าอาจจะเป็นภูเขา
นะแต่ก็เป็นฟอร์มธรรมชาติ
เพราะว่านอร์เวย์เนี่ยภูเขาเยอะครับ
อ่า เอออาร์ตมองว่าเป็นภูเขาเออนะ
อืม
เออใช่ไหมใช่ไหมส่วนใหญ่เราไปดูภูเขา
อ่ามีลักษณะเขาเขาแล้วก็เว้าโค้งมันลักษณะแบบเป็นแผ่นดินของฟยอร์ดอะครับอาจารย์
อ่าเออฟยอดโอเคเลย
อืม
เยี่ยมเลยนะครับ
นี่คงเอาหินมาเป็นแบบวัสดุแบบตกแต่ง อ่าลวดลายอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืมใช่ก็เป็นธรรมชาติหมดสรุปสตีธรรมชาติ
ครับแต่ว่าเป็น modern น่ะอืมเอามาตกแต่งเป็นสไตล์
อืม
modern อะไรเงี้ยฮะ
อันนี้ก็คือขนนก
ครับ
แต่ว่าทำมาในฟอร์มเหมือนกับเป็นต้นไม้รู้สึก
อ่าใช่ใช่
ที่ดูแล้วรู้สึกเหมือนต้นกล้วยรู้สึกไหม
อารมณ์ประมาณนั้น
อะไรประมาณนี้โอ้สวยฮะเออดี
ฮะ
คือดูไม่ยากอ่ะใช่ไหมดูแล้ว
ครับ
ชื่นชมไม่ยากเป็นเป็นเป็น
ครับศิลปินสมัยนี้ก็เก่งนะอาจารย์คือเขาก็มีแบบสื่อโซเชียลของเขาอ่ะเขาก็ขายผลงานนะ
ขายขายด้วยเขาขายด้วย
อ่าเขาก็ขายผลงานอยู่ในตามแบบพวก
ไอจี
อินสตาแกรม ไอ จีอะไรเงี้ยอืม
เออเออ ใช่ไหมฮะอืม
ใช่ครับ
สวยงามเนาะอันนี้สุดท้ายหรือเปล่าอันนี้เนาะเออ
ครับ อ่าก็เป็นพวกไม้แกะสลักเป็นอะไรต่างๆอืมพวกเนี้ย
เออ
ครับ
อันนี้ดูไม่ออกอันนี้คือ
อืมผมมองว่าอาจจะเป็นเหมือนแบบ ลักษณะคล้ายๆเหมือนเขื่อนเขื่อนกั้นน้ำหรืออะไรแบบนี้นะฮะเพราะว่า
เออเออ
มันมันก็
ไม่รู้เกี่ยวกับรูปรูปข้างหลังด้วยป่ะเนาะอันนี้เนาะ
คงเกี่ยวกันนะเพราะมันเป็นเหมือนแบบโซนเดียวกันอะไรเงี้ยนะฮะอาจจะเป็นรั้วหรือว่าเป็นแนวความคิดที่ว่าแบบเออเราก็ไม่จำเป็นต้องคิดอยู่ในกรอบก็สามารถคิดแบบ
ครับ นี่ศิลปินคนเดียวกันไหมฮะ
นอกกรอบได้ อะไรนะฮะ
ศิลปินคนเดียวไหม
คนเดียวกันฮะอันนี้คือแต่ละที่นี่คือคนเดียวกันหมดใช่ครับ
หรืออีกคนหนึ่ง อ๋อคนเดียวกัน ก็ยังอยู่ในธีม เอออันนี้น่าจะเป็นธรรมชาติอยู่นะเออแต่น่าสนใจอาร์ตหนึ่งถึงเขื่อนนึกถึงอะไรเออน่าสนใจ
ครับ ฮะฮะ
ครับโอ้เยี่ยมเลยเพลิดเพลินและดูง่ายด้วยดูไม่ยากด้วยสวยมากพูดถึงว่างาน
ครับ ครับ ก็อยู่ในเมืองนะฮะใกล้ๆคือแต่ว่ามันจะมี
งาน drawing ของเขาอะไรเงี้ยเนียบมาก
สถานที่หมุนเวียนอะไรต่างๆแบบงานศิลปะหมุนเวียน
อืม
ก็สามารถเข้าไปชมได้
โอเคครับ
ครับโอเคครับสวัสดีครับ
นะครับแล้วเดี๋ยว